สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเมนูแจ่วฮ้อนนะคะ ทำกินคนเดียว ง่ายๆนะคะ วันนี้สามีไปทำงานอยู่บ้านคนเดียวก็ทานอาหารไทย เราจะมีน้ำซุปสำเร็จรูปนะคะของฟ้าไทยเพื่อนเลิฟ แล้วก็เนื้อสไลด์ ที่มาของเมนูนี้ก็คือเมื่อเช้าเพื่อนจากไทยโทรมาเลยแต่เช้า ก็คือเป็นเรื่องเป็นราวมากแล้วก็อยากกินแจ่วฮ้อนจิ้มจุ่ม แล้วก็ ข้าวคั่วก็ไม่มีนะคะไม่มีข้าวเหนียว ก็ไปหามาจากใน TikTok เขาบอกว่าใช้ข้าวสารแทนได้เดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวจะลองมาคั่วข้าวคั่วดูนะคะ ตั้งเตาเลยค่ะ เดี๋ยวมาคั่วกันนะคะ นี่นะคะข้าวคั่วของเราเริ่มออกสีแล้ว เขาบอกว่าใช้แทนกันได้เดี๋ยว มาลองดูว่า มันจะยังไง คั่วให้พอแบบเป็นสีน้ำตาลเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลเนาะ เสียดายอะคั่วไปแล้ว มันหล่นนิดหน่อยต้องเก็บนะคะเพราะว่าทุกอย่างทำยากเราต้องเก็บให้หมด แล้วคั่วไม่เยอะเพราะว่าเผื่อบ้ง เสียดายข้าวนะคะ จะเก็บจริงนะเนี่ย หลังจากที่เราคั่วข้าวคั่วได้ที่แล้วนะคะนี่ค่ะสี น่าจะพอได้นะ แล้วก็มาตำ กัน นะคะ น่าจะมีเครื่องบดเนาะมันจะได้แบบละเอียดกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรเราเลือดนักสู้เราก็ตำไป ความอยากต้านได้วันนี้จะมาทำ น้ำจิ้มแจ่วนะคะสูตรมะขามเปียก ก็เลยต้องการข้าวคั่ว มันถึงจะถูกหลักสูตรนะคะ ถ้าเป็นโคกหินมันน่าจะง่ายกว่านี้เนาะเพื่อนๆ เอาละเอาละตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ได้ข้าวคั่วแล้วทุกคน สุดยอดไปเลย มันอยู่เมืองไทยมันแบบอะไรมันก็หาง่ายเนาะเราก็เลยไม่ค่อย ฟิลเตอร์นี้ค่อยเลิศหน่อยเมื่อกี้ฟิลเตอร์แบบบงมากโอเคมาต่อกันนะคะเดี๋ยวจะมาทำในส่วนของ น้ำจิ้มนะคะ ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรมะขาม แช่น้ำมะขามไปแล้ว ใส่ไปให้มันหมดอะค่ะ ชอบเป็นคนชอบกินเปรี้ยว อยู่แล้ว ก็จะมีน้ำมะขามนะคะ น้ำปลา น้ำมะขามน้ำปลา ค่ะแป๊บนึงโอเคค่ะมาต่อ เมื่อกี้ใส่น้ำ มะขามน้ำปลาไปแล้วนะคะแล้วก็จะมาใส่พริกป่นพริกป่นอันนี้เผ็ดมาก แต่ก็ชอบคือเลิศ ใส่ไปเลย2ช้อนจุกๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชูชูมารุอวยนะคะใส่ไปเลย แค่นี้ก็น่าจะนัวละ แล้วที่เหลือก็เป็นข้าวคั่ว นี่นะคะข้าวคั่วที่เราบดเองกับมือทุกคน เมื่อกี้ไปเจอ ผักชีใบเลื่อยนะคะในตู้เย็นเหลือแค่นี้ก็คือสู้ชีวิตมาก แต่ว่าอยู่ที่นี่เนาะอเมริกามันหายากอะทุกคนแต่ยิ่งหน้าหนาวผักแพงมาก มีดเริ่มไม่คมแล้ว มีอะไรก็ใช้ไปก่อนเนาะตอนเนี้ยมันคุ้มให้ต้องคุ้มค่าทุกบาทจริงๆอะ อยู่บ้านเราก็คือดำนิดดำหน่อยก็ทิ้งแล้วนะเดี๋ยวไปซื้อใหม่กำละ10 บาท อันนี้ไม่ได้เลย นี่หน้าตาน้ำจิ้มนะคะ จิ้มแจ่วมะขาม ดูสีนะคะคุณผู้ชม น่าทานสุดๆไปเลย ไปในส่วนของผักนะคะผักในตู้เย็นเหลือแค่นี้มีเห็ดหอมกับกะหล่ำ วุ้นเส้นก็ไม่มี แล้วก็มีเนื้อสไลด์นะคะ ที่เราจะทาน เดี๋ยวมาทำกันค่ะ จะมากินสดๆยั่วๆให้ดูเลยวันนี้ โอเคค่ะตอนนี้เราเตรียมเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อผม มันเป็นไฟฟ้าสถิตอะผมอะ โอเคเดี๋ยวมาลองชิม น้ำจิ้ม ข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวตัดน้ำเตะ อร่อย เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวเลย ไม่น่าเชื่อเลยน้ำจิ้มอร่อยมากเมื่อกี้แบบแอบตัด น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะน้ำตาลทราย คือแบบ ได้มาก เลิศเมื่อวานทำคอหมูย่างไว้ด้วยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอุ่นคอหมูย่างก่อน มันเป็นแบบเนื้อ pork chop นะ แล้วก็เอามาปรุงแบบรสชาติเหมือนคอหมูย่างบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวอุ่นเดี๋ยวเอามาให้ดูหน้าตากัน ตอนนี้ก็ตั้งน้ำร้อนแล้วนะคะ มีหมามาด้วย มันอยากแบบมาจอยกับแม่ อยากมาเจอกับแม่ครับ นี่หมาอยากกินนะคะ ลาบหมาสบอ นี่นะคะทำหม้อเล็กๆน่ารักน่ารัก เดี๋ยวใส่น้ำซุปอันนี้ไปนะคะปลาไทยเพลิบแจ่วฮ้อน เจอเลยเดี๋ยวน้ำเดือดก่อน เนื้อสไลด์บางๆเนาะ ที่สุด หาตะเกียบก่อน มีตะเกียบนะคะ มาแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ หัวเชื้อน้ำซุป กัน เดี๋ยวลองใส่ไปสักหนึ่งก่อน หนึ่งทัพพี มันน่าจะเข้มข้นแล้วอะ อีตะหลิวอันเนี้ยเคยพลาดวางไว้แบบอย่างเงี้ย แล้วแม่งละลายเฉยเลยเพิ่งรู้ว่าแม่งละลายตลกมากกู อร่อยแล้ว หนึ่งทัพพีพอเลยค่ะ ใส่ผักลงไป ตอนนี้นะคะน้ำก็กำลังเดือดบุบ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 เลยลืมไปว่ามีหอมหัวแดงเดี๋ยวแอบใส่ หอมหัวแดงเพิ่มลงไปในน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ มันเลิศมากเลย อ๋อสับดามาก อีดอก หอมหัวแดงแบบ ฤทธิ์เยอะมาก แสบตา โอเคค่ะตอนนี้ หมู แบบเรามาทำเป็นสไตล์แบบหมูน้ำตก ย่างหมักกับน้ำมันหอยนิดหน่อยคืออร่อยเลย ตอนนี้ก็น้ำจิ้มก็ได้ใส่ หอมหัวแดง ตัวดีลงไปแล้วนะคะ นี่กินนี่อร่อยภูมิใจว่ะ อร่อยจริง อยากให้ได้ชิมเลย แล้วเนื้อก็คือสไลด์พร้อมนะจ๊ะ ซัว น้ำเดือดๆฟดแบบบุบบับบุบบับเลยนะคะไม่ต้องใช้สตาร์เบลก็เดือดได้ค่ะ นี่ เอาเหอะ ตั้งเตากินไปเลย ให้มันรู้ไป แล้วก็ จิ้ม อ๋อ แกอร่อยเกิน อร่อยเกินจริงๆ เดี๋ยวมาหั่นหมูอ่ะ อีหมูนี่ก็อร่อยมากเมื่อวาน จะได้ที่มันไม่ใช่สันคอเนาะ แต่ก็ได้หมดค่ะ ผักชมผักชอบเขามาทำสเต็กแต่ฉันเอามา ทำหมูย่างมันจะจบป่ะ หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว จะไปเหลืออะไรอะคุณน้า มาอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้ผักแบบเลิศ ผักแบบเปื่อยดีมาก นัวอร่อยน้ำซุปอร่อย เนื้อคือถูกต้องมาก คือเนื้อสไลด์ที่ถูกต้องอย่างนี้เลยบางๆเนาะชาบู feel ชาบูแต่อันนี้เป็นแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนกับชาบูเหมือนกันปะเอาเลย แค่น้ำจิ้มคนละอย่าง เดี๋ยวโซ่ให้ดู ฟิลเตอร์หลุดแน่เลยตอนกิน ก็ช่าง อร่อยเลยเอ้ย เห็ดคำผักคำ อร่อยเกินคุณนะ มันโล่งอะแกหนาวๆแบบกินอะ สุดๆเลย ลองฟิลเตอร์หน้าอีนี่มันแบบก็เลิศอยู่นะ นี่ฉันนั่งกินอย่างนี้เลยจ้าฉันยกเก้าอี้มาตรงนี้เลยจ้า ฉันยกมาแล้วก็ฉันก็ มาจิบน้ำมะพร้าว เบาๆอันนี้อร่อยมากมาจาก เม็กซิโกปะ มันเป็นน้ำมะพร้าวแบบ sparkling ด้วยอร่อยมากชอบกิน ลวกต่อ สดๆ นี่แหละ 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 ถูกต้อง นี่ค่ะ ไม่ทันใจก็เร่งแก๊สเลยจ้ะ เพราะว่าเราตั้งอยู่กับแก๊สอยู่แล้ว เลิศไหมล่ะ มันรสมาก อร่อยมาก ลืมหมดเล็บ